ถ้าโลกความเป็นจริงคุณ100เจอสักหนึ่ง ในนี้ ไม่ต่ำกว่าพัน คุณถึงเจอหนึ่ง กุญแจสำคัญในการหาคู่ออนไลน์นะเอาข้อ basic ก่อนของคนทั่วไปอันนี้พวกคุณต้องรู้นะครับอย่า <coughs> ผมมี3อย่างแล้วกันวันนี้มี3อย่างมาฝาก อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นรถหรูบ้านหรูและแอปพลิเคชัน พลาดกันเยอะมากเพราะเราบอกเราไม่มีสังคมเราอยากได้อะไรง่ายๆมีใครคิดว่าความรักมันง่ายไหมผมถามจริงจากที่คุณดูผมมา400กว่าตอนเนี่ย มีคนไหนจะบอกไหมความรักมันง่ายอะ บางคนบอกเป็นตามดวงก็ได้ง่ายๆแต่ผมบอกตามตรงว่าไอ้ที่บอกง่ายๆเนี่ยฟาวมาไม่รู้กี่รายแล้ว อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นรถหรูบ้านหรูและแอปพลิเคชัน ข้อ2ปึ้งนะครับอย่าเชื่อ ในความรู้สึกถ้าโลกความเป็นจริงของคุณ มันไม่ใช่ เช่น ง่ายๆนะครับสมมติอย่างผมเนี่ยหน้าตาธรรมดาบ้านๆอย่างผมอย่างเงี้ยนะครับเป็นเล่นแอป แอปออนไลน์หาคู่นะครับปรากฏว่า ในโลกโลกธรรมดาความเป็นจริงผมไม่มีใครชอบผมได้นะหน้าตา basic แบบนี้ฮะอยู่ๆครับผมเล่นออนไลน์ มีคนดูจริงใจกับผมผมจีบคนสัก100คน อาจจะมีคนชอบผมสัก1คนปรากฏว่าผมไปเล่นแอปมีคนเข้ามาชอบผม อาจจะเป็นเพราะอะไรหลายๆอย่างตอบไม่ได้ผมอาจจะถูกชะตากับใครก็ได้เขาอาจจะถูกโฉลกผมตอบไม่ได้ เขาดูจริงใจมากอย่าลืมนะครับเพื่อนๆครับบนโลกความเป็นจริงคุณอย่างที่ผมยกตัวอย่างผม ชอบคน100คนมีคนชอบผมคนเดียวอย่างนี้เป็นต้นอย่าเชื่อครับ ถ้าโลกความเป็นจริงคุณ100เจอสักหนึ่ง ในนี้ ไม่ต่ำกว่าพัน คุณถึงเจอหนึ่ง ผมตีแค่10อัตรา10เองนะคูณ10เองนะน้อยมากจริงๆต้องหมื่นหมื่นหนึ่งคุณถึงเจอหนึ่ง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณไม่รู้มันมาเพราะอะไร คนโปรไฟล์ดีที่มีทางเลือก จะไม่เป็นฝ่ายเข้ามาหาเราก่อน ถ้าเป็นผู้หญิง จะเข้ามาหาผู้ชายก่อน คุณผู้ชายครับคิดไว้เลยนะครับ มีผิดปกติแน่นอน ส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงหน้าตาธรรมดาหรือโปรไฟล์ธรรมดาแล้วมีผู้ชายโปรไฟล์ดีๆ หรือโปรไฟล์กลางๆเข้ามาทักคุณเกินกว่าโลกความเป็นจริงอะ ไม่แปลกครับ เพราะอะไรปะ เพราะเขาเล่นด้วยจุดประสงค์บางอย่าง เพราะผู้ชายส่วนใหญ่เล่นแอปแบบนั้นเพื่อ บางอย่าง ไม่แปลก target เขาคือการหาคนทั่วๆไปที่ต้องการความรักบอกอะไรให้นี่คุณแยกให้ออกกันนะผมไม่ได้บอกทั้งคู่เหมือนกันนะผู้ชายผู้หญิงไม่เหมือนกันแล้วนะ และผู้หญิงจิตอ่อนที่ดูบ้านๆดูธรรมดาปุ๊บ หรือดู เหมือนคนทั่วๆไปปุ๊บ จะเพลียงพล้ำ กับผู้ชายเหล่านี้ ไม่ว่าเขาจะอาจจะหาคู่นอนก็ได้ อาจจะหวังผลประโยชน์ก็ได้ ไม่ว่าคุณจะหญิงหรือชาย ถ้าคุณอ่อนแอ คุณไม่ควรเล่น ข้อ 3 อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าคุณเริ่มชอบ อย่าปล่อยไว้นาน ถ้าคุณรู้สึกเริ่มชอบ เจอได้จงเจอ หาทางเจอให้ได้ ไม่ต้องเสนอตัวว่าต้องเจอ แต่คุณโปรยทางว่า ว่างๆวันนี้ว่าง อยากไป กินกาแฟกันไหม ถ้าคุณรู้สึกเริ่มชอบ เจอได้ต้องเจอ อย่าปล่อยนาน ถ้าปล่อยนานคุณจะถลำลึกกว่าเดิม กับสิ่งที่คุณมองไม่เห็น กับสิ่งที่คุณไม่รู้มันคืออะไร เพราะถ้าเจอของจริงมันอาจจะไม่เหมือนที่คุณคิด เพราะถ้าคุณชอบคนจริงๆ คุณควรต้องได้รับรู้ความเป็นจริงบนตัวเขาพบใหม่คราวหน้ากับผมโค้ชแม็กซ์ นฤพนธ์และ Live2Love ครับผม สวัสดีครับ ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งครับ